สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตถั่วฝักยาวนะคะ โตแล้วนะคะเพื่อนๆ กินได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ มีฝักให้เรากินแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวค่ะ ปลูกกินเองค่ะเพื่อนๆ ได้แล้ว ได้กินแล้วค่ะ วันนี้ยังไม่เก็บนะคะเพื่อนๆ มาแอบส่องให้เพื่อนๆดูก่อน ว่าของเรากินได้แล้ว พอได้กินค่ะเพื่อนๆ มีอยู่หลายฝักอยู่ นี่ค่ะ กินได้แล้ว กินได้แล้ว เรามีถั่วฝักยาวกินเองแล้ว ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ ข้างๆทางนี่แหละค่ะ ดินไม่ดีแต่เราก็ปลูกได้นะคะ อันนี้ฝักใหญ่เบ้อเร่อเลย <laughs> กินได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางนะคะ เราไม่มีพื้นที่กว้างๆ เราก็สามารถปลูกกินเองได้ในล้อยางนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ปลูกทยอยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ชุดนี้กินได้แล้ว แต่ยังมีชุดเล็กอีกค่ะ อันนี้ชุดรองลงมาค่ะเพื่อนๆ ก็ขึ้นค้างแล้วค่ะ นี่ค่ะ ชุดรอง ปลูกไว้ข้างกำแพงนี่ค่ะ ในล้อยางข้างกำแพงนะคะ แต่ชุดนี้ยังขึ้นค้างได้แค่ครึ่งๆค้างค่ะ แล้วก็จะมีชุดเล็กอีกชุดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ชุดเล็กค่ะเพื่อนๆ เอาปลูกแซมกับผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ ตัดผักบุ้งไปกินแล้ว <laughs> ถั่วก็โตพอดี นี่ค่ะ อันนี้ชุดเล็ก ปลูกไว้ในแปลงผักบุ้งนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้ปักค้างค่ะ ก็ออกยอดแล้ว สามรุ่นนะคะเพื่อนๆ ยาวแล้วนี่ <laughs> ต้องปักค้างอีกแล้วค่ะ เราตัดผักบุ้งไปกินแล้วค่ะ แล้วเราก็เหลือถั่ว นี่ค่ะ ปลูกสามรุ่นนะคะเพื่อนๆ จะได้มีทยอยกินนะคะเพื่อนๆ ชุดนี้ชุดใหญ่สุด ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปลูกถั่วฝักยาวไว้กินเองนะคะ ปลูกในล้อยางค่ะ